วันนี้เราจะมาพูดถึงคู่มือการเบิกจ่ายเงิน ซึ่งถือเป็นเอกสารสำคัญที่ทุกคนในบริษัทจำเป็นจะต้องเข้าใจและปฏิบัติตาม เพื่อให้กระบวนการเบิกจ่ายเงินเป็นไปอย่างราบรื่นถูกต้องและโปร่งใส การเบิกจ่ายเป็นสิ่งที่มีผลโดยตรงต่อการจัดการทางด้านการเงินของบริษัท ซึ่งหากเราเข้าใจขั้นตอนและปฏิบัติตามคู่มืออย่างถูกต้อง จะช่วยให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ในวันนี้ทางบัญชีจะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการเบิกจ่าย และสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้คู่มือเบิกจ่ายนี้ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของ Starfish ค่ะ คู่มือการเบิกจ่ายเงินหรือ Payment Handbook การเสนอของงบประมาณประจำเดือน Monthly Budget Request ทางทีมการเงินจะจัดส่งไฟล์ของงบประมาณให้กับผู้จัดการโครงการ โดยผู้จัดการโครงการส่งของงบประมาณที่จะขอกลับภายในทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนนะคะ สำหรับการจ่ายเงินตามงบประมาณ การจ่ายและรับคืนเงินทดลองจ่าย ขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินตามงบประมาณ งบประมาณตาม Budget Request ที่ได้รับอนุมัติ ผู้ขอส่งอนุมัติกับผู้จัดการของแต่ละฝ่าย พร้อมแนบเอกสารในระบบ Monday ให้เรียบร้อยนะคะ งบประมาณ Special Budget Request ในกรณีที่ต้องการจ่ายเงินที่นอกเหนือจาก Monthly Budget Request ผู้จัดการจะต้องขออนุมัติจากผู้บริหารเท่านั้น โดยทุกกรณีของการจัดซื้อจัดจ้างจะต้องเป็นไปตาม Vendor List เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนการเบิกจ่ายและรับคืนเงินทดลองจ่าย การเบิกจ่ายเงินทดลองจ่าย Cash Advance ผู้ของบจะต้องกรอกใบของงบประมาณ หรือใบขอซื้อ และจำนวนเงินจะต้องไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ ส่งขอเบิกเงินในระบบ Monday ต้องแนบเอกสารและส่งขออนุมัติกับผู้จัดการ การรับคืนเงินทดลองจ่าย Cash Advance Clearing ผู้ของบจะต้องคืนเงินทดลองจ่ายภายใน เจ็ด วัน ทีมการเงินจะทำการตรวจสอบใบเสร็จรับเงินและเอกสาร สำหรับแบบฟอร์มใบของบ แบบฟอร์มใบขอซื้อ ตัวอย่างใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้อง สามารถศึกษาได้จากคู่มือนี้นะคะ สำหรับใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้อง ต้องมีชื่อร้านค้าหรือตราประทับที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ขาย มีคำว่าใบเสร็จรับเงินหรือบิลเงินสด ระบุวันที่ซื้อสินค้า มีชื่อและที่อยู่ของผู้ซื้อให้เรียบร้อย มีลายเซ็นหรือลงชื่อผู้รับเงิน มีรายละเอียดจำนวนเงิน ราคาสินค้า ยอดเงินที่เป็นตัวเลขและตัวอักษร ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของใบรับรองแทนใบเสร็จ และใบเสร็จรับเงินค่ะ สำหรับช่วงเวลาในการโอนเงินและเวลาเคลียร์ ช่วงเวลาการโอนเงิน ทางบัญชีและการเงินจะโอนเงินทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ ช่วงเวลาการเคลียร์เงินจะเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินและกรอบค่าใช้จ่าย และลิงก์แบบฟอร์ม สำหรับแบบฟอร์มสำหรับการขออนุมัติและแจ้งโอนเงิน แบบฟอร์มสำหรับการขออนุมัติการจองตั๋วเดินทางและจองที่พัก แบบฟอร์มสำหรับการแจ้งโอนเงินบริจาคเข้ามูลนิธิ Starfish Education และหลักเกณฑ์การจ่ายเงินและกรอบค่าใช้จ่าย สามารถศึกษาได้จากคู่มือนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนำคู่มือที่ได้ในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงาน และหากมีข้อเสนอแนะในการปฏิบัติตามคู่มือการเบิกจ่าย สามารถแจ้งทีมบัญชีและการเงินทราบ เพื่อจะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ